ชั่วโมงนี้ในแวดวงดงขมิ้นภิกษุที่โด่งดังคับบ้านคับเมืองเห็นจะไม่มีใครเกินพระสันติและพระปีนเสาด้วยศีลเสมอกันทำให้กิริยาวาจาท่าทางคำพูดคำจาละไม้คล้ายคลึงถูกสังคมพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในทำนองใส่สบงแล้วทรงพลังดูได้จากพระทั้งสองรูปที่ออกรายการโหนกระแสแล้วมีคอมเมนต์ที่แทบไปในทิศทางเดียวกันแบบเอกฉันท์โดยพระทั้งสองรูปยังเป็นคู่ปฏิปักษ์ขัดแย้งทางความคิดกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมและแพรรี่ไพวันอดีตพระมหาปรริญญา9ประโยคอีกด้วยเริ่มจากพระสันติธานิสโรผู้ดูแลสำนักวิปัสสนาสันติสถิตธรรมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีที่มาออกรายการโหนกระแสร่วมคัดค้านการสอนธรรมของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่าเป็นการสอนธรรมที่ไม่เหมาะสมทำร้ายคณะสงฆ์ให้ได้รับความเสื่อมเสียซึ่งในวันนั้นได้ปรากฏมีมหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามของพระสันติอย่างอาตมามีคำถามมะม่วงโตจากเม็ดหรือโตจากอะไรหรือการไล่บี้อาจารย์เบียร์ให้ท่องศีลแปดเป็นบาลีร้อนถึงแพรรี่ไพวันต้องออกมาตอบโต้แทนทุกเม็ดทุกดอกในวันที่ออกรายการด้วยกันยังมีพระมหาวัฒนาปัญญาทีโปอาจารย์ประจำมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและพระมหาสมบูรณ์ฉันทโกเจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัยที่มาให้ความรู้และเสนอแนะแบบกัลยาณมิตรทำให้อาจารย์เบียร์เปิดเผยในไลฟ์สดว่าพอได้มาเจอตัวจริงทั้งสองรูปได้ฟังที่พูดยิ่งทำให้ซึ้งใจจากนี้จะนำไปแก้ไขปรับปรุงและจะคอยปรึกษาพระทั้งสองรูปอยู่เรื่อยๆเพราะแม่นในหลักธรรมวินัยก่อนจะเน้นย้ำว่ามีพระแค่สองรูปที่ได้ไปออกรายการด้วยแล้วได้ประโยชน์จริงๆส่วนพระอีกรูปที่อยู่ในความสนใจของสังคมนั้นคือเพื่อนสนิทของพระสันติคือพระครูประหลัดธีระหรือพระปีนเสาที่เคยเป็นข่าวโด่งดังถูกบุกทำร้ายและต่อมาพระรูปนี้ถูกสั่งขับพ้นวัดสามชุกแล้วเอกสารระบุเจ้าอาวาสให้โอกาสแล้วแต่ยังไม่สะทกสะท้านกับคำสั่งเผยทีมพระวิญญาธิกาพร้อมตามตัวทำการสอบสวนเพื่อทำการจับสึกออกจากผ้าเหลืองขณะที่สำนักงานพระพุทธเตรียมออกหนังสือเวียนทั่วประเทศเรื่องพฤติกรรมของพระปีนเสาก่อนหน้านี้พระปีนเสาเคยสร้างวีรกรรมคือบุกมาที่อาคารมาลีนนท์เพื่อขอพบหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ดำเนินรายการโหนกระแสที่นำเสนอข่าวการโจมตีพุทธศาสนาในขณะเดียวกันก็มีการจอมพลังหมอปลาหลวงพี่น้ำฝนและแฟนคลับหลายคนที่มาให้กำลังใจฝั่งหนุ่มกรรชัยเช่นเดียวกันหลายคนมองว่าพระมีพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมอยากให้สำนักพุทธจัดการโดยในวันนั้นพระปีนเสาวิดโดนต่อยด้วยท่ามกลางตำรวจจากสภ.ทองหล่อดูแลความเรียบร้อยอีกทั้งพระปีนเสายังเคยออกรายการโหนกระแสร่วมกับอาจารย์เบียร์มาแล้วครั้งหนึ่งและมีวิวาทะรุนแรงต่อมาพระปีนเสาได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน TikTok ระบุว่ามีคนเรียกร้องให้อาตมาลาสิกขากระแสก็ว่าไปตามกระแสแต่อาตมาเป็นคนจริงท้าอาจารย์เบียร์และแพรรี่ไพวันให้ FC ของทั้งคู่มาบวช 99 คนเป็นเวลา 3 เดือนแล้วตนจะลาสิกขาโดยหลังคลิปเผยแพร่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อาทิธรรมะคืออะไรหน่วยงานต่างๆไปไหนพุทธศาสนาเสียหายขนาดนี้ทำอะไรกันอยู่นอกจากนี้เมื่อปี 2561 พระปีนเสาได้ฉายานามนี้มาจากการปีนขึ้นไปอยู่บนเสาส่งสัญญาณพร้อมระบุขึ้นมาปฏิบัติธรรมข้างบนนี้ด้วยเหตุ3ประการ 1. ปัญหาการซื้อขายที่ดินสร้างวัดพุทธชยันตี 2. ปัญหาการเผยแพร่ธรรมในพุทธศาสนามีปัญหาต้องปฏิรูปวงการคณะสงฆ์ด้านการเผยแพร่ 3. สังคมไทยทะเลาะกันไม่เลิกมีความเห็นต่างเรื่องประชาธิปไตยและมาสร้างชื่ออีกครั้งเมื่อได้ออกรายการโหนกระแสที่ทุกคนต่างพร้อมใจกันเรียกว่าพระปีนเสานั่นเองด้านพระพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วกล่าวว่าต่างคนต่างความคิดผู้ที่ตำหนิติเตียนอาจจะมองคนละมุมหรืออาจจะเป็นผู้ที่ทำไม่ได้เช่นเขาเลยหาเรื่องจริงๆแล้วการเผยแพร่ศาสนาไม่จำเป็นต้องเป็นพระเท่านั้นพระพุทธเจ้าเคยยกย่องผู้ที่สอนธรรมะเก่งๆไม่ว่าจะเป็นฆราวาสทั้งหญิงและชายขอแค่สอนดีสอนเก่งกดเรื่องเลวร้ายให้ลงก็พอแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งสมมุติทั้งหมดล้วนแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นอนิจจังเหลือแต่พระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นจีรังยั่งยืนนั่นเอง